การตั้งค่านะครับ ตั้งตามนี้เลย Display Full Screen Window สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ กราฟิกเป็น Best Quality ไปเลยเนาะ NVIDIA ดี แอล เอส เอส แบบ Quality ไปเลย อันนี้เขาเลือก ซี เอ็น เอ็น เราเปลี่ยนเป็น Transformer เลย ลุย ไหนดูซิเก่งขึ้นไหมเคียวทีเดียวดับ
เดี๋ยวไปอัปเกรดมาแล้ว เอาไป
โอ้โหโคตรแรงเลย
ลุกหลงตายเฉย ต้องไปอัปเกรดอาวุธมันจะแรง ถ้าอยู่ในหมอก นี่ระวัง
อื้อหืออื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ยดีนะไม่เป็นไร
ทำไมชื่อเปลี่ยน
ชื่อเปลี่ยนมันมีหลายตัว
ติ่งทำไมชื่อเปลี่ยน ฮะ
มีหลายตัว มีหลายตัว ตัวนี้มันสายเฟสนะ
อืม อืม โอ้ย
ระวังโดนงับ
อืม เสียบ เสียบ เสียบ
ได้เปรียบเดี๋ยวเคียวมันยาว ติดที่ตัวแตง
ต้องเล่นอย่างระวัง
ใช่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปตั้งมา
ยิงกันเอง
เอายิงกันเองเฉย <laughs> มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว นี่แน่
อืม ไปเลย
ระวังระวังหมาป่า
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีบ
อืมอืม อืม
หมุน
อืม เสียบ
เฮ้ยโดนหนีบ
เสียบ
โอ้รอดได้ไงวะเนี่ย พื้นก็หนีบ
พวกนี้ตกง่ายอ่ะเสียวอ่ะ
ใช่ค่อย
โอ้โหแม่งเกือบ
ๆอย่าถือโล่แล้วตกแบบครั้งนั้นเนี่ย
อืมไม่กดต้องไม่กดแล้วกระโดดอ่ะ
เฮ้ย
แทนที่จะให้กดแล้วก็กระโดดได้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวนี้โดดเองไม่ได้
เฮ้ย
เออเกือบตก ระวังโดนวงสวิงเพื่อนกันเอง
กลายเป็นเล่นแล้วเสียวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตกเลยนะ
อืม
โดนมาเออ
ตีเวลอะไรแล้วติ่ง
เป็นที่ อะไรเหรอ
ตีเวลอะไรอ่ะ
ตีเวล น่าจะสิบหรือเปล่า
โอ้แต่ว่าเล่นทั้งคืน
ก็เมื่อคืนเล่นกันนานอยู่
ชัวร์
เยี่ยมเลย อืมโอ้โหเลือดเยอะนี่ช่วยได้ ตัวแข็งแกร่ง
อืม อืม
โอเค โอ้ยไม่ต้องมาอีกแล้ว
เราต้องอัพโฟกัสดีกว่า stamina
ออกกิ้งยังไม่เจอ รุ่นอื่นเนาะ
ฮะ ยังเลย
อัพตามอาวุธนะอาวุธต้องการอะไรอัพตามนั้น เฮ้ยตีไม่ถึงอ่ะ
อืม
เออ เออ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย
โอ้ย
ระเบิด เฮ้ยมีไฟเดี๋ยวอ๋อเครื่องไฟ
อืม
อุ้ยลง นี่ไง ต้องแพะดีเมื่อกี้ จังหวะแพ้เรียว
นี่ไง
ไฟลุก
นี่
โอ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ปกติถือโล่แล้วจะตีลังกาได้เลย แต่ตอนเนี้ยถือโล่เสร็จกด A กลายเป็นแทง คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์มันไง
อุ้ย
ห้ามตายนะจ๊ะห้ามตาย
อือ
เอาให้ถึงบอสเอาให้ถึงบอส
อือ
ลงไปแล้ว
ไอ้ quest เนี้ยถือว่ายากนะ
นี่ไง
เพราะว่าถ้าเล่นสี่คนแล้วมีคนใดคนหนึ่งตกอ่ะ ก็เข้ามาไม่ได้เลย
ใช่ อดเล่นเลย
เออ มันต้องรอนานด้วย
คิดว่าอะไรนะแทงอะไรแทงเออทำไมเป็นงั้นอ่ะไปทำอะไรอ่ะ
เออ ไม่ได้ทำอะไร กลายเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ ประตูละทำไม เพราะตัวมันหนัก
ตัวหนักเปล่า เออเฮ้ยบอลแล้วนี่มาไปลุย
อืม อะไร
โอ้โหเกือบตาย โอ้โหตาย โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว กินยาก่อน
โอ้โห
แยกแยกทางแยกทาง โอ้ยเกือบแตก
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ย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 เดียว
อืม อืม
เราก็ตีแรงมันก็ตีแรงมาเฮ้ยระวังหลบหลบนะหลบ ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ย
จบ
อืม อืม
โอ้แล้วปืนติดตลอดเลยลบ
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบแตก เอาตายเลยโอ้โหโดนยิงไกล
ปิง
ตายแล้วตาย ไม่รู้ว่ามันยิงไกล
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยคิดเดียวนี้
เฮ้ยเลือกขีดเดียวเอง มาเล็กต้องคุยไหม
ลองคุยดู
Gods abandoned us when the pestilence came. Left the healthy chained to the sick.
ผู้ปกป้องละทิ้งพวกเราเมื่อเพสทิแลนซ์มาปล่อยให้
Burned anyone unlucky enough to still be alive. Ask your god what we did.
What we did to deserve this เราควรได้รับแบบนี้เหรอ
My
ชึก
โอ้ยเกือบ
ชึก นี่อัปเกรดมาแล้วเหรอเนี่ย นี่โคตรเบาเลย
ต้องอัพ strength dex ให้เสมอกัน
อืม
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย โอ้
ตรงไหนต่อต่อโอ้ย
อืม มาดิ โอ้ย เฮ้ย เนี่ย เอนชานนักใช้เวท
ไปทางไหนอ๋อต้อง ไปด้านนู้นใช่ไหม นี่น่าจะประมาณนี้แหละเอ้ยมันเยอะไป สิ นี่แหละประมาณนี้แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ปะ ใช่ดิ ต้องโดดไปฝั่งนู้น นี่ไง เตะบันได ไงต่อ
เอาละหีบเนี่ย
แล้วก็ต้องโยก
โอ้ย
โอ้ย stamina หมดโอ้ยโอ้ยไฟลุกโอ้โหไฟโคตรยาว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาตก วิ่ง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  ด้านนี้ ยกสะพานให้ละนี่ แหม เป็นอย่าง คริปเปอร์
Offer ไหม
มีมีของเหรอเอาใบไม้ใบไม้นี่อีกแล้ว
เนี่ย เอาเต็มแล้วเหรอ
เรียบร้อย น่าจะเต็มแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมา
ได้ยินเสียง โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อืมอืม อุ้ย
โอ้ยประตูเปิดครับ อ๋ออ๋อมีเลื่อนเปิดเลื่อนปิด มันจะวนๆไป จะวนๆไป
เอ๊ะ
ถ้าหมุนอีกอันก็เปิด
ติงขังกิ้งอ่ะ
อ้าว วิ่งข้างในได้ไงอ่ะ
เอาออกเองได้ปะ
ไม่ได้ ดึง อุ้ยกี่ตัวนะ
ไปไหนต่อ เฮ้ย โห ทำไมติ่งฮิวใหญ่อะ
ก็เอารูนมาใส่ รูนมาอัปเกรดเอาเปิดไม่ได้มันบอกว่าหาคอรี่การ์ดคี เฮ้ยระวังโอ้ยตก เรียบร้อยตายแล้ว
อ้าว
ตกตาย
อยู่ไหนวะ อยู่ไกลไหม
นู่นอยู่ทางเลยเกินละเกินละโอ้เกินไหนนี่
โอ้โห แล้วมันจะไปถึงตรงนั้นได้ไงวะติ่ง ถึงป่ะ ถ้ากระโดดอะ
โดด
ถึงไหม ซ้ายหรือล่าง
ถึงว่างน่าจะถึงก้านไม้น่ะมีไม้เปล่าไม้อัน
นี่ป่ะ ไหนวะกั้นไม้
อ๋อนั่นอะไรลองเดิน
นี่แหละ
ก็สะพานไม่มีไม้อยู่แท่งหนึ่งยาว
ทางนี้มากกว่า นี่ไง เดี๋ยวไปทางนู้นดิมีอะไรเปล่า ไม่มี เฮ้ย มีว่ะ
ๆ
กระโดดไปนี่เหรอ เฮ้ย เป็นทางไหนก่อนดีวะ ซ้ายหรือ
นั่นน่ะดิ
ซ้ายหรือลงก่อนดี ตรงนั้นมีอะไรไหม
ไม่รู้ไปก่อนแล้ว มีมีทางไปหน่อยหนึ่งอ๋อเตะไม้อ๋อ อ๋อเปิดทางให้มันลัดได้ง่ายขึ้น
อ๋อ แล้วขึ้นนี่อ่ะ
นั่นน่ะข้างบนมีของน่าจะกุญแจอยู่บนนั้น
อ๋อ วนมาทางเดิมว่ะ
ไปยังไงอ่ะ
อ๋อ มาไต่ตรงนี้ ไต่ตรงนี้
โอ้ ใช่เหรอมันตรงนี้ใช่ไหมทางนู้นมันเหมือนไปต่อนะ
เฮ้ย
อ๋อทำอาหารทำอาหารก่อนทำอาหาร
อุ้ย ก้อนหินหล่นพื้น อุ้ย เคนเดอร์แลนแคป ไม่ไม่มีไม่มีทางละ
น่าจะเลยแล้ว มันร่วง เออ ไป
ทางข้างล่างก็ยังไปได้ ไปทางไหนดีวะ
ใช่ลงล่างก่อนจะยาว
อุ้ย
ทางข้างหน้าวัดเตียวเกิน ไปข้ามไป โอ้ย ไปต่อ ย่อย่อย่อ โอ้ทางโคตรแข็งลึกลับ
โคตรลึกลับเลย โอ้โห โอ้ย
เฮ้ยกุญแจแล้วนี่ไงช่วยคนได้ละ
กุญแจ
เอาเฮ้ยเจ็บนี่หว่าโอ้โห ลงหัวทิ่มเลย
Please. I'm a traveler, like you.
อุ๊ย
Spectral, astral, temporal.
แล้วเตะบันไดด้วยนะ
But you must live.
ไปช่วยคนให้
Ah, yes. I can feel the...
อืม
My name is myself. Only the you have some...
โอ้
I shall have to be traded.
ใครนี่
โอเคช่วยคนแล้ว ช่วยคนแล้วแล้วก็ไปข้างบนต่อมั้ง ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยเจอแร่ ขุดก่อน อ้าวเต็มเฉยเลย ขึ้นบันไดแล้วเลี้ยวขวา
บันไดนี้ฮะ
ดูเหมือนจะอ้อมมาเนี่ย
โหมันให้กลับไกลอย่างนี้เลยเหรอ
ทางเดิม
ไม่ใช่เปล่า มีบันไดตรงไหนเปล่า อ้าวเนี่ย
ไม่รู้
มีคนเนี่ยที่ติ่งช่วยไม่คุยกับมันนะ
เคยแล้ว
ว่าไง
Look at all this carnage. The dead become the living, the living the dead. How miraculous.
ไม่มีเลย โหตายเลยต้องวิ่งกันจริงอ่ะ อ่า ทางนี้ได้เปล่าวะ เนี่ยบันได ไปได้เปล่าวะ มันเชื่อมถึงกันไหมเนี่ย
ใช่ตรงนี้มีบอลเบลตี้ มาริมนี้
อ้าว เจอแล้ว
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
จบเลย เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วแต่ต้องมาทางนี้กัน มันมีทางไปต่อ
เฮ้ย
นี่ไงเควส เอาเฮ้ยตก เอาตายเลย <laughs> กดจุกกดจุกกด โอ้ ตกเฉย ใช่ไหม เดาถูกปะเนี่ยบอลเบลตี้
น้ำด้วย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง เลย หมุน ไม่ใช่ ฟัน ฟัน โอ้ skill อย่างแรง โอ้โหไหนว่ายาก ของเต็มแล้วแหละเก็บอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
สบายเลย
มารอข้างบนละ
ปึ๊บ
ขึ้นบันไดไป ขอบไม้ขอบไม้ ตรงตัวตรงตัวหน่อย ขอบอะไรจะไปขึ้นข้างบนตรงนี้ยาก โหอะไรอ่ะ
ซ้ายไม่มีทางไปเหรอ ติ่งนี้
เฮ้ยลงลงได้ด้วย
ทางซ้ายมีทางไป
เออซ้ายก็ไปได้
ดี ดี อาร์ หก Hynix แปด กิก Look up หน้าตาแบบนี้ ไม่ได้ โอ ซี นะครับ Inno สาม ดี มีไฟด้านบน ไฟอยู่ตรงนี้ แนะนำ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ บริโภคจริงเราๆสองร้อย วัตต์นะ Benchmark ทู เค พัดลมหมุนเสียงเงียบครับ สภาพสวยเลย อุณหภูมิก็ดีด้วย ห้าห้าหกสาม ครับ สกอร์ Max Use คอร้อยเนาะ Max Temp หกสิบแปด องศาครับ มาดูสินค้ากัน มีกล่อง กล่องสวยด้วย ต่อไฟเพิ่ม แปด พินตรงนี้ ดึงตัวการ์ดออกมาก่อนแล้วค่อยดึง แปด พินก็ได้ เพราะว่าน้ำหนักน้อยแล้วก็ถอดง่ายครับ ใบนี้ Inno สาม ดี ซูมครับ ใบพัดหมุนเสียงดีเลยนุ่มเลย สวยเลยแหละ Back ไอ โอ ก็งาม Backplate ก็ดูดี นี่ครับ detail ลงไว้บนเว็บไซต์มีประกัน แจ้งอยู่ในข้อมูลนะครับ Serial Number สวยทั้งใบ หนึ่ง สอง แชะ เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลย
ที่ Gling-Computer คุณจะได้พบกับสินค้าในราคาที่คุ้มค่า บริการที่ใส่ใจเป็นพิเศษ